ทุกคนครับเมื่อวานนี้นะครับอุ้มมีโอกาสได้พาญาติๆเนาะไปดูหนังคายอ้อบัตรเท่าไหร่พี่สายสามสิบเก้าบาท ถูกมากๆเมื่อวานนี้นะครับพอดีญาติมาจากอเมริกาครับทุกคนก็อยากจะดูคายอ้อเป็น เอฟ ซี บอสโจเป็น เอฟ ซี ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ด้วยนะครับนาง
เอฟซีน้องอุ๋งอิ๋ง
เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งด้วยนี่ไอคนนี้ เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งตัวจริงนะครับ
แต่วันนี้ไม่ได้ใส่เสื้ออุ๋งอิ๋งนะ
<laughs> วันนี้ถูกอุ้มอิ่มนะครับให้ใส่เสื้อเต้าหยองเพราะว่าเต้าหยองส่งมาให้น่ารักมากๆเลยเต้าหยองก็แสดงเรื่องนี้ด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่แล้วก็ที่สำคัญเลยคือเมื่อวานนี้แม่ๆบอกสนุกมากแล้วก็ปิดตาทั้งเรื่องเลย <laughs> ปิดตาทั้งเรื่องเลยนะครับทุกคนอ่ะพอดีอุ้มอิ่มก็เนาะ take care ญาติๆที่มาจากต่างประเทศเนาะก็เลยพาไปดูแบบหนังที่โรงหนังเมื่อวานนี้ก็บัตรสามสิบเก้าบาทเนาะตอนนี้ทุกคนสามารถเข้าไปดูกันได้เลยนะครับถูกมากตอนนี้คายอ้อในโรงภาพยนตร์นะครับสัมภาษณ์ความรู้สึกหน่อยเมื่อวานนี้ดูหนังแล้วรู้สึกไงบ้างพี่สาย
รู้สึกแบบตื่นเต้นตลอดทั้งเรื่องเลยค่ะแบบทำให้แบบพี่คะแบบพี่สะที่ให้ให้ทรายแบบรู้สึกว่าแบบเหมือนแบบเข้าไปอยู่ในเหตุการณ์นั้นจริงๆเป็นเป็นแบบความเชื่อตอนแรกๆก็เข้าใจว่าคายอ้อนี่คืออะไรเนาะเป็นยังไงอะไรยังไงพอเข้าไปดูปุ๊บก็ก็รู้เลยถ้าเราทำสิ่งที่ไม่ดีกับสิ่งที่เรามองไม่เห็นนะคะก็คือแบบถ้าเราไปให้คำสัญญากับอะไรไว้แล้วเราทำไม่ได้สิ่งที่ตามมาก็คือความสูญเสียทุกอย่าง
เนี่ย หายนะ อืม
ใช่
เมื่อวานนี้พี่สายชมใครบ้างเล่นดีมากอะไรเงี้ย
ชมน้องอ๋อมแอม
นี่อีแหววอีแหววชอบมากเลยใช่ไหม
<laughs> ตื่นเต้นแบบ น่าติดตามตลอดทั้งเรื่อง
<laughs> คุณพี่สายเขาชอบออมแอมฉากที่รถบัสแล้วก็ <laughs> ฉาก
ไม่ไม่ใช่
ฉากบนเถียงนาใช่ไหมพี่สาย <laughs> นั่นแหละแล้วก็เห็นอุ๋งอิงด้วยเนาะน้องอิงเพชรบ้านแพงเป็นยังไงอ่ะดูอุ๋งอิงแล้วเป็นยังไงบ้างหลังจากที่เราไม่ได้ดูแบบบทบาทการแสดงน้องมานานมาก
<laughs> น้องอุ๋งอิ๋งก็พี่ว่าน้องอุ๋งอิ๋งก็เล่นดีค่ะสนุกดี
อืมแม่แม่ชมเนาะ
ก็เป็นตัวตนของน้องเลย
แม่บอกว่าขนลุกมากตอนที่น้องแบบร้องเพลงตอนจบจบใช่ไหมตอนจะจบใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออเพชรชาวดินนั่นแหละ
เหมือนแบบเราผ่านเรื่องร้ายๆมาพอมาจบปุ๊บน้องอุ๋งอิ๋งสามารถเรียกแบบ
อืม รอยยิ้ม
ความความแบบความกลัวแบบหายไปเลยแล้วก็แบบทำให้เราแบบมีกำลังใจเหมือนทำให้แบบคนในวงวงหมอลำที่น้องอุ๋งอิ๋งเล่นด้วยอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนแบบได้แบบได้กำลังใจกลับคืนมาเหมือนแบบได้ชาร์จพลัง
อือฮึ อืมนั่นแหละ
แล้วก็มีเสียงแบบเสียงหัวเราะมีรอยยิ้มเกิดขึ้น
อืม
เพราะเธอคือคนสำคัญของวง
นี่ นี่คือนางอาจจะเป็น เอฟ ซี น้องอุ๋งอิงอยู่แล้วสำหรับพี่ทรายนะครับเนาะแล้วเมื่อวานนี้ก็คือตั้งแต่หนังเข้าโรงมานะครับพี่ทรายก็ยุ่งตลอดเลยเนาะไม่มีโอกาสได้ไปดูเลยทีนี้พอมาพัทยาแล้วก็
ใช่ค่ะ
พี่น้องเรามาก็เลยพากันไปดูทีเดียวเลยเนาะ พ่อแม่ก็ได้ดูแล้วเมื่อวานนี้
ใช่ค่ะ
ทุกคนปิดตาทั้งเรื่อง กลัวผี ใช่ไหมพี่ทรายกลัวผีน้าตุ๋ยแบบว่า
<laughs>
โอ้โห ปิดตาทั้งเรื่องเลย แล้วก็มีช็อตตลกตลกช็อตของผู้ใหญ่บ้านใช่ไหม ช่วงออกมาแรกๆใช่ไหมพี่ทราย
<chuckles> ใช่ค่ะ ช่วง ช่วงแรก แล้วก็ช่วงที่ว่าตำรวจจะไปสอบปากคำของ
เออเออเล่าเล่าตำรวจหน่อยฝากถึงพี่นิกกี้หน่อยตำรวจเป็นไง
<chuckles>
<laughs> ตำรวจพูดไทยคนเดียวเลยใช่ไหมทั้งเรื่อง <laughs> เออ
<laughs> ใช่ค่ะ
มีตำรวจแล้วก็มีใครอีกมีซองดูฮีมีอะไรแบบ influ เยอะมากเลยเนาะดอกเหมยก็มาอะไรเงี้ยเออแล้วก็เขากำลังจะทำภาคสองแล้วเด็พี่สายอยากจะดูไหม
ใช่ ก็อยากดูสิคะ
อืม
แหม ภาค หนึ่ง น่าติดตามขนาดนี้ ภาคที่ สอง ก็ต้องแบบ ต้องแบบ นักแสดงต้องแบบเพียบพร้อมมาก ๆ กว่านี้แน่ ๆ นอน
อืมเห็นบอกว่าจะใช้แบบเบอร์ใหญ่กว่านี้ก็คือจะใช้แบบนักแสดงระดับประเทศเลยนะครับแต่พี่ตูมตามล่ะเป็นไงพี่ตูมตาม
พี่ตูมตามก็โอเคค่ะ เล่นดีสมบทบาท
อืม
เล่นสมบทบาทมาก
เนาะแล้วภาพแสงสีเสียงเป็นไงเมื่อคืนนี้
แสงสีเสียงก็ แหม
จัดเต็มมาก
สาวน้อยอยู่แล้วเนาะ ยังไงก็จะพลาดได้ไงล่ะ เรื่องเอฟเฟกต์ เรื่องฉากสีเสียง
เมื่อวานเนี่ยต้องบอกว่าเราไปดูแล้วแบบ คือเหมือนไม่ได้ดูอ่ะคืออุ้มอิมมาดูนะแต่แบบคนแก่ที่ไปดูกับเราอ่ะแม่แม่อย่างเงี้ยคือแบบปิดตาทั้งเรื่องเลยอ่ะเออแกกลัวเนาะคือพอแบบมันเป็นแบบมีผีมีความเชื่อด้วยอย่างเงี้ยเนาะออกมาแล้วพากันคือเดี๋ยวจะไปถามความรู้สึกของแม่แม่อีกเนาะว่าเป็นยังไงบ้างแต่แกบอกว่าสนุกแล้วก็บอกว่าอุ๊ยชอบมากเลยอะไรเงี้ยอืมเนาะแล้วสุดท้ายนี้ฝากอะไรถึงอ่า
<chuckles>
เอฟ ซี อุ๋งอิงหน่อยฝากอะไรถึงน้องอุ๋งอิงหน่อยอ่ะ
ขอให้น้องประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็ขอให้น้อง ถ้าแบบรักษาเสียงแบบว่า พี่ก็อยากให้น้องอุ๋งอิ๋งดื่มน้ำอุ่นมากๆ แล้วก็ดูแลสุขภาพดีๆด้วย
อืม
แล้วก็การพักผ่อนก็แบบอยากให้น้องอ่ะพักผ่อนให้เพียงพอ เพราะว่าช่วงนี้งานน้องก็เยอะ แล้วก็ยุ่งมากๆ ก็ไม่ พี่รู้สึกว่าเหมือนแบบน้องเขาไม่ค่อยมีเวลาพักผ่อนด้วยไงคะ น้องอุ้มอิม
อืมนั่นแหละ
ค่ะ
แล้วน้องก็มีละครด้วยนะตอนนี้กับบอสโจ
เหรอ
ละครทางช่องวันอย่าลืมเปิดดูด้วยนะกลับไปบ้านน่ะช่องวันสามสิบเอ็ดอ่ารู้สึกว่าจะเป็นจันทร์ถึงพฤหัสหรือเปล่าประมาณนี้เวลาหนึ่งทุ่มละครหลังข่าวน้องก็ได้แสดงด้วยนะพี่สายคือพี่สายเขาจะทำงานตลอดทุกคนก็คือนี่แหละนานๆทีจะได้มาอัปเดตเนาะพอดีญาติๆเรามาก็เลยแบบว่าได้มารวมตัวกันเมื่อวานนี้ก็มีถ่ายคอนเทนต์อะไรกันนิดหน่อยแล้วนางก็แบบเออนานๆทีจะได้แบบมามาเจออุ้มอิ่มก็เลยมีโอกาสสัมภาษณ์ความรู้สึกแล้วนางบอกวิอุ้มอิ่มอยากดูคายอ้อมากเลยแล้วก็แม่ๆนะครับมาจากต่างประเทศนะญาติๆเราก็โอ้โหอยากจะดูมากๆคืออยู่นู่นเขาไม่ได้ดู
ค่ะ <chuckles>
อืมเขาไม่มีโรงหนังแล้วก็คือไม่ใช่ไม่มีโรงหนังแต่ว่าเขามันยังไม่ได้ไปถึงนู่น ใช่ไหมครับแล้วก็ต้องบินมาไทยแล้วก็เพื่อที่จะมาดูอย่างเดียวเลยเป็น
ใช่
เอฟ ซี ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ด้วยใช่ไหมเออเป็น เอฟ ซี บอสโจด้วยแม่แม่ happy มากๆเลยนะครับทุกคน
อ่า
อ่ะก็สำหรับวันนี้นะฝากทุกคนด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์เนาะแล้วก็อ่าสิบเก้า ยี่สิบนี้นะครับก็หลายคนถามวิมาเยอะอยู่ว่าจะได้ไปหรือเปล่านี่กำลัง plan อยู่ว่าจะลองชวนแม่ๆไปดูแต่ไม่รู้เขาน่าจะไม่รู้ว่าจะได้ไปหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ก็เดี๋ยวมารอดูกันอีกทีนึงแต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็เข้าไปให้กำลังใจบอสโจโยมานินกันนะครับเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้ฝากพี่ทรายหน่อยอวยพรให้กับแม่ๆที่ติดตามช่องอุ้มอิ่มหน่อย
ค่ะก็ขอให้แม่ๆนะคะคอยแบบให้กำลังใจแล้วก็ติดตามน้องอุ้มอิมแล้วก็
เออ
พี่ก็แบบก็เป็นส่วนหนึ่งของเอฟ
กำลังใจ
ซี น้องอุ้มอิมเหมือนกัน
หรอ <laughs> เอฟ ซี โดนบล็อกไปหลายรอบ
เอฟ ซี เอฟ ซี คนนี้ชอบชอบโทรมาแกล้งน้องอุ้มอิมแล้วก็ให้น้องอุ้มอิมดุทุกวัน
อืม <laughs> โอเคเนาะพี่สายสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับก็มาสอบถามความรู้สึกเนาะของคุณเนตรทรายหลังจากที่ไปได้ดูอุ๋งอิ๋งเมื่อคืนเมื่อวานนี้เต็มแบบจอใหญ่ๆมากปลื้มมาก
เหมาโลงเลย
เหมาโรงภาพยนตร์เลยเมื่อวานนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กับอุ้มอิ่มข่าวกระแสด้วยนะครับรักทุกคนนะครับบ๊ายบาย